สวัสดีครับ อยู่ผมครับ เจ เอ็น เอ็กซ์ สี่ครับผม วันนี้ก็เราจะมารีวิว Gundam ดับเบิล โอ Raiser นะครับผมก็เป็นโมเดลจีนนะครับผม ซึ่ง วันเนี้ย มาทั้งรีวิวแล้วก็มาบ่นเลยเนาะสำหรับงานจีนนะครับผม นะเดี๋ยว ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวของ ดับเบิล โอ เนาะ ส่วนอ่า O Raiser เนี่ยคือ โอเคแล้วนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมสำหรับ O Raiser นะ อ่า ตัวมันจะเบาๆหน่อย นะครับผมมันก็ มีปัญหาตรงที่มันประกอบคืนแล้วมันจะหลุด <laughs> ส่วนนี้นะ ส่วนตรงเนี้ยมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับผม อืม ส่วนจอยมันตื้น มันตื้นมันตื้น เดี๋ยว หนึ่งอ่าโอเคแล้วเวลาใส่ใส่ง่ายด้วยนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดตัวของโอกันดั้มนะเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงโอไลเซอร์ก่อน โอไลเซอร์นี่จะมีปัญหานี่คือตรงนี้ ไม่สมบูรณ์นะ สองข้างเลยสำหรับงานจีนนะผม ยากาวเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วนโล่ โล่นี่ติดกับอ่าตัว อะไรข้างๆเตาพลังงานของโอกันดั้มไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นของอ่า งานแท้งานบันไดสามารถติดได้นะแต่อันนี้มันติดไม่ได้ นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหาคือนี่นี่พับ มันพับแล้วนิ่ม นิ่มนะ อ้าวหลุดอีกอะ นิ่มอันนี้ก็หลุดบ่อยสำหรับโล่โล่ของ อ่าตัวโล่นะหลุดบ่อยหลุดบ่อย หลุดบ่อย แก๊บแก๊บหลุดแล้วนะครับผม อืม อัดคลิปแล้วหลุดดีจังเลยมึงนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน นะเดี๋ยวปัญหาจะอยู่ที่โล่ตัวโล่ของ R ของ ดับเบิล โอ นะ ตัวโล่ GN คิว แหละ นะครับผมมักจะเป็นปัญหา สำหรับตัว O Raiser มันคงจะมีแค่ GN คิว นี่แหละที่เป็นปัญหา อย่างเดียวเลย คือหลุดบ่อย ติดกาวก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันต้องใช้ อ่า ดึงดึงเข้าดึงออกแล้วก็ มี part เอาสองชิ้นมาประกบด้วย นะผมก็เลย ก็เลยติดกาวไม่ได้ยากาวไม่ได้ นี่โอเลเซอร์นี่จะมีตรงนี้มันจะนิ่ม จะนิ่มพับอย่างนี้เลย บังนี่นิ่มพับอย่างนี้เลย แล้วก็นิ่มมากด้วย นะ ยากาวก็มีตรงนี้ที่เดียว อ่า ต่อไปก็ตัวของโอกันดั้มเอ้ยดับเบิลโอเอ้ยดับเบิลโอกันดั้มเอาลวงละ ดับเบิลโอกันดั้ม เป็นอะไรที่โหชิบหายวายป่วงมากวายป่วงตั้งแต่หัวเลยนะครับผม อ่าโฟกัสไหมกล้อง อ่าโฟกัสแหละโอเค อ่าส่วนดวงตานี่ไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะเพราะว่าหนึ่งคือ อ่า part ที่เป็นไว้ part ที่เป็นดวงตากับส่วนข้างในเนี่ยมันยุบหาย ยุบไปเลยพลาสติกนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นี่นี่ที่นิ้วผมอันนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ มันเหมือนมันเอียงใช่ไหมแต่ตามจริงแล้วเนื้อพลาสติกมันหาย ซึ่งส่วนพลาสติก ใสเนี่ยเป็นทุกชิ้นเลยเป็นทุกส่วนเลย อ่าตรงนี้ก็เป็น ปิ้นหน่อยๆส่วนข้างนี้นะข้างนี้ ข้างนี้จะเห็นว่ามันมีรอยกาวเนาะ รอยกาวตาช้างแปะมันแตกครับผม ประกอบใส่แล้วแตกมันก็มีปัญหา ส่วนแขน แขนก็ยายากาวแค่ตรงข้างหน้าตรงนี้ไม่ได้ยานะเพราะมันมีตรงปลอกแขนกันไว้นะครับผม อ่า แล้วก็มีรอย รอยตรงนี้ เห็นไหม ฝ้า ฝ้าข้างล่างนะผม เป็นฝ้าขาวๆเป็นฝ้าตอนรอยกดนะ อืม ตัวดาบ ดาบก็ยากาวนะผม ใช้กาวแต่ช้าในการยา ยากาวไว้ ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไม คนเออ ที่ต่อเนี่ยไปรีวิวเนี่ยคือเขาไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่เลยเอามาทำสีก็ยังไง เอามาทำสีกับอันเนี้ยสีพ่นอ่ะมันง่ายอยู่ นะมันได้อยู่นะสีพ่นเพราะว่าลายลายมันชัด ลายมันหนา สำหรับตัวดัมโนอ่ะลายมันหนา แต่แต่ก็ต้องเก็บ อ่าขี้พลาสติกนิดหน่อยนะ ไม่นิดอ่ะเยอะเลยนะผม เก็บขี้พลาสติก แล้วก็ อย่างที่เห็นนี่นี่นี่ตรงนี้ ไม่สนิทนะกดเข้าลึกไม่ได้แล้ว อย่างที่เห็นคือตรงนี้ผมผมมันร้าวนะผมร้าวนิดหน่อยแล้วเห็นไหมเนี่ย ร้าวนิดหน่อยแล้วนะผม ส่วนมือมือให้มาสามข้างนะผม กำสองก็คือข้างที่ถือ อ่าตัว GN sword iii กับข้างแบหนึ่งอันแล้วก็ข้างกำ ก็คือมือซ้ายมือซ้ายสองข้างคือข้างที่แบกับข้างที่กำตรงข้อพับตรงนี้อ้ายอ่ะ วีวอวีวอบ่อยอีกอะ <laughs> ส่วน part เสริมเนาะ อ่า part เสริม <laughs> วีบอกวีบอก นะครับ part เสริมก็จะมีอ่า ตัวนี้ปอก ปอก ของอ่า GN sword iii นะครับผม อ่าจากที่ผมลองใส่เล่นคือ ปอกตรงเนี้ย มันไม่สมดุลกับตรงนี้เลย นะครับผมก็คือ GN sword iii อ่ะ เหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันยาว ยาวกว่าปกตินิดหน่อย ตรงนี้ยาวยาวกว่าปกตินิดหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะทำไมมันถึงยาวกว่า หรือตรงนี้มัน ตรงนี้มันสั้นกว่าก็ไม่รู้ด้วยนะ อ่า อ่า Gen Beam Saber แข็งหนานะ หนาสองชิ้น นะครับผม แล้วมันมีฟองอากาศด้วยนะ ฟองอากาศเล็กๆนะครับ อันนี้ เป็นของอ่า Gen Blade สองชิ้นเนาะตรงฝั่งนี้ ใส่ได้ครับ ใส่ได้ปกติ โอเค แล้วก็มือ แล้วก็เตาปฏิกรณ์ แบบ อ่า เตา เขาเรียกว่า อ่า เตาปฏิกรณ์ เทียม ก็คือมันเป็นเตาปฏิกรณ์เก็บพลังงานเทียม แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วน ต่อมือ เอ้ย ต่อของดาบสองเล่ม เป็นรูปแบบต่อ นะครับผมอ่าเดี๋ยว ผมจะประกอบ อ่าตัว โอไลเซอร์กับ ดับเบิลโอแล้วก็ดาบให้ดูแล้วกัน โอเค แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าโอเค <laughs> กว่าจะประกอบเสร็จนะ ก็อย่างที่เห็นคือมันเอียงนะผม มันเอียงมาฝั่งของอ่าที่มี GN sword iii อยู่นะ อืม อันนี้ก็อย่างที่เห็นคือมันใส่ไม่สุดนะครับผม อย่างที่เห็น ใส่ไม่สุดจริงๆ แล้วอันนี้ก็เป็น part เสริม ใส่กับอ่า G Gen Blade นะครับผม อ่า ซึ่งก็จะมีอันนี้เลเซอร์ อันนี้ไม่นิ่มนะ นี่นิ่มนะ ตอนแรกคิดว่าใส่แล้วมันจะไม่อันนั้น ก็ดูสวยดีโอเคอยู่ นะครับผมส่วน Beam Saber นี่ยังไม่ใส่นะ ตัวที่ใส่ Beam Saber อยู่ตรงด้านท้าย เดี๋ยวผมค่อยๆหมุน อ่า อยู่ด้านท้าย เนี่ยอันนี้ก็ เพิ่งเงิบหน่อยนึง ช่างมัน เดี๋ยว กดเอาทีหลังนะครับผม อันนี้ต้องเอา <laughs> เจมส์ซอสทีกดลงนะ เพราะมัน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 เอียงจริงๆนะครับผม โครงสร้างมันเอียงเลยมันหนัก มันหนักฝั่งเดียว มันก็เลยดูไม่สวยนะครับผม อ้าวอะไรหลุด อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ หัว ใช่ปะ เมื่อวานก็เช็คแล้วนะ มันไม่หลุด วันนี้อยู่ดีอยากหลุดเฉยเลย โอเค อยู่ละ มันไม่ใช่ไอ้ชิ้นส่วนเล็ก เป็นชิ้นส่วนใหญ่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่เต็มสูบ เนาะ ก็คือมันจะมีมือกับตัวนี้ที่ มันจะมี part เสริมมาไว้ใส่แบบ ถือสองอันแบบนี้ นะผมตรงมือนะ แค่นี้เลย มีแค่นี้จริงๆ ซึ่งถามว่าเทียบส่วนสูงกับ Exia แล้วก็มันสูงกว่า Exia หน่อยนึงนะครับผม ความแข็งแรงของตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ ของจีนอะกล่องเนี้ย นะครับผม น่าจะเป็นกล่องของ อาร์ ที ที นะครับผม ตอนแรกน่าจะซื้อ Seven Sword มาก่อน น่าจะดีกว่า มาซื้อตัวนี้มาก่อน Seven Sword นี่เขาเขาว่ามัน มัน มัน มันโอเคกว่ามั้ง เพราะว่ามันมีข้อต่อ มันไม่ต้อง มันมี part ใส่น้อยกว่านิดหน่อย ก็คงมีแค่ส่วนหัวกับ อ่า ส่วนหัว แล้วก็ส่วนแขนละมั้งที่มี นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมซื้อ น่าจะไปซื้อของจีนมาก่อน ตัวของ อ่า ดับเบิลโอ อ่ะ ร่างธรรมดานะครับ ผมต้องรอ pre-order แต่แล้วผมก็ได้ยกเลิกไปละ เพราะว่ามัน หลายเดือนอ่ะ ครึ่ง ครึ่งปีอ่ะ มันไม่ไหว <laughs> อยากได้มาประกอบเล่นนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ ตัวนี้นะ อ่า นะครับผม สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้น่าจะเป็นเจนใหม่ กล่องนะ กล่องเจนเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้ว ไว้พบเจอใหม่เนาะ มัน อืม มันทรง ทรงเหมือนจะดีอะ แต่มันไม่ดี <laughs> แล้วพบเจอกันใหม่ครับผม อ่า อันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนกับร่างโอไลเซอร์แบบนี้นะ บ๊ายบาย